เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ราชธานีอโศกนะคะ จุดที่เรายืนอยู่นะตรงนี้ก็คือคานเรือนะคะ หรือว่าลานเบิ่งฟ้า ซึ่งเป็นจุดที่มีการต่อเรือนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมเรือโบราณนะคะ เรือเอี้ยมจุนนะคะ ซึ่งวันนี้ในชุมชนราชธานีอโศกในส่วนทางด้านหน้าก็จะเป็นกิจกรรมเตรียมเข้าสู่ตลาดอาริยะนะคะ แต่ว่าเรือเหล่านี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับงานตลาดอาริยะ หรือว่าการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเรือเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรือโบราณ มีอายุบางลำก็อาจจะมากกว่า 100 ปีนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็รวบรวมเรือโบราณต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมาซ่อมบำรุง แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้เป็นอาคารที่พักได้นะคะ ที่นี่จะเรียกว่าเฮือนเฮือนะคะ เฮือนเฮือก็คือเอาเรือมาทำเป็นบ้านนะคะ แล้วก็เฮือเฮือน เฮือเฮือนก็คือเอาเรือ เอาบ้านนะคะ ไปอยู่ในน้ำหรือว่าเป็นทำเป็นเรือนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็มีความสำคัญก็คือว่าสามารถที่จะเอาไปตกแต่งเป็นที่อยู่อาศัยไปเป็นที่พักนะคะ หลังจากที่ซ่อมบำรุงเสร็จตัวไหนที่เรือลำไหนนะคะ ที่มีสภาพที่ไม่สามารถลงน้ำได้ ก็จะเอาไปทำเป็นที่พักนะคะ ไปทำเป็นบ้านเรือนหรือว่าเป็นร้านค้า หรือว่าประดับตกแต่งพื้นที่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนโบราณนะคะ ที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ที่นี่มีเรือรอซ่อมแซมนะคะ อยู่ที่ หลายลำด้วยกันนะคะ เท่าที่เราประเมินด้วยสายตาเนี่ยน่าจะเกือบ 20 ลำนะคะ เป็นเรือโบราณเลยที่รอช่วงเวลาของการซ่อมบำรุงนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศสดๆเช้าๆแบบนี้นะคะ กิจกรรมในราชธานีอโศกนั้นมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ใครที่สนใจในส่วนของการทำเรือ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเรือบางลำเนี่ยมีการอยู่อาศัยแล้ว มี คนเข้าไปพักได้แล้วนะคะ ก็เป็น เรือที่มีความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ การลงหมุดต่างๆ ยาแนว อันนี้ก็รอซ่อมอยู่นะคะ ส่วนลำนู้นที่เราเห็นอยู่ไกลๆ ก็ทำเป็นที่พักแล้วนะคะ สามารถที่จะ เข้าไปพักอาศัยได้ หรือว่าบางลำเนี่ยอาจจะสามารถนำเข้าไป แล่นในน้ำแบบ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าที่นี่นะคะ บ้านราชเมืองเรือนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งชื่อของราชธานีอโศก เท่าที่เรามองเห็นไกลๆที่สวนวรรณเกล้านะคะ ที่เมื่อเช้าเราพาไปชมแล้วตรงจุดนั้นนะคะ ก็นำเรือขึ้นมาเป็นที่พักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จุดนี้เนี่ยในยามภาวะปกตินะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายนะคะ แต่ว่า ท่านที่ดูแลต่อเรือก็จะมาทำการต่อเรือเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ระดมกำลังมาซึ่งอาจจะต้องใช้ผู้ชำนาญการในเรื่องของการออกเหล็กด้วย แล้วก็การยาแนวต่างๆเนี่ยค่ะ เราได้เห็นบรรยากาศของเรือโบราณนะคะ มีความใหญ่แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้นะคะ แล้วก็ไปทำประโยชน์ทางด้านอื่นได้นะคะ อย่างเช่นลำนี้อาจจะยังลอยน้ำไม่ได้แล้ว รอเวลาซ่อมแต่ว่าข้างบนนี้สามารถที่จะทำเป็นที่พักได้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นที่อยู่หรือว่า ใครที่อยากจะได้บรรยากาศนะคะ ที่เป็นธรรมชาติก็สามารถที่จะมาพักบนเรือแบบนี้ได้นะคะ หรืออย่างลำนี้นะคะก็รอซ่อมแซมนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการเตรียมไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นงานฝีมือช่างเลยทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีไม้ที่เตรียมเอาไว้ในการที่จะซ่อมเรือแต่ละลำนะคะ ช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมนะคะ ที่นี่ก็จะมีการตะข่ายเอาไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้อุปกรณ์แล้วก็ของที่มีอยู่ปลิวไปกับน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็น เรืออีกหนึ่งลำที่เตรียมไว้ซ่อมนะคะ แต่ว่าก็เท่าที่มองก็มีคนขึ้นไปพักค้างได้นะคะ นี่แหละค่ะ ลานเรือเบิ่งฟ้านะคะ ที่ราชธานีอโศก ข้างๆริมแม่น้ำมูลอย่างนี้นะคะ ก็มารับลมแล้วก็มาเรียนรู้นะคะ มาเห็นภาพบรรยากาศเรือโบราณหลาย ๆ ท่านที่อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วนะคะ ใน พื้นที่อื่น ๆ ก็ยังสามารถมาดูได้นะคะ ที่ราชธานีอโศก หรือใครต้องการจะศึกษาศิลปวัฒนธรรมนะคะ หรือว่า เทคนิคต่างๆ ในการต่อเรือนะคะ ก็จะมีเปิดโอกาสแล้วก็มีผู้ที่มาคอยแนะนำให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้เราก็มาเห็นคร่าวๆนะคะ ในบ้านราชเมืองเรือนั้นมีหลาย ๆ จุดนะคะ ที่นำเรือไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ เป็นที่สวยงามเลยอย่างเช่นเรือรามจักรนะคะ เมื่อวานนี้ก็พาไป เห็นภาพบรรยากาศของเรือรามจักรแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเรือโคกใต้ดินนะคะ ซึ่งตรงจุดนั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ทางออกหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ลานเบิ่งฟ้า ก็จะมีน้องๆนักเรียนอาชีวะนะคะ มาฝึกฝนในเรื่องของการ ต่อเรือตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วก็จะพาไปอัปเดตตรงจุดไหนส่วนไหนในราชธานีอโศกพื้นที่ที่เตรียมพร้อมในการเข้าสู่ตลาดอารยะครั้งที่ 42 ในครั้งนี้นะคะ และในช่วงระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 เมษายน จะเป็นงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนะคะ ครั้งที่ 45 เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดอารยะเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ